สวัสดีครับ ผมฟอร์มนะครับ ลูกวัวไม่กลัวเสือนะครับ EP นี้นะครับ ผมก็จะมาขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับสำหรับมี หลายคนที่ถามเข้ามาในหลังไมค์นะครับ ว่า ผมเป็นใครทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรทำอาชีพอะไรนะครับ ผมนะครับ ชื่อ ฟอร์มนี่แหละครับณธีรชัยมณีทรนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งโครงการดวงเศรษฐี1บ้านป่าหมากนะครับ ตั้งอยู่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งเป็นที่ดิน แบ่งแปลงขายนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้เฟส1เฟส2ก็เต็มเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวที่จะเปิดเฟส3นะครับเนาะผมก็จะทำเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจให้เช่า ให้ที่ดินให้เช่า อาคารให้เช่า นะครับ แล้วก็ นี่แหละครับก็คือธุรกิจผม นะครับ แล้วก็ กิจกรรมยามว่างผม ก็น้องๆบทกวีครับ ชอบแบ่งปันความรู้นะครับ ก็เลยอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ดีๆที่ ผมผ่านมานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเงินคมความคิดความรู้อะไรต่างๆนะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆ ผมก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเลย นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จ หรือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน หรือบางคนไม่ต้องการเงินก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีความสุข เมื่อได้ฟังคลิปของผมทุกคลิป อยากจะให้ท่านทุกท่านมีกำลังใจนะครับ ผมก็คือคนคนหนึ่งครับที่ จากติดลบ ตัวเลขแดงเลยหลายๆล้านนะครับเนาะ มาถึงปัจจุบันนี้ก็เริ่มบวกแล้วนะครับเนาะ ก็อยู่ในธุรกิจในหลักสิบล้านนะครับเนาะตอนนี้มูลค่าธุรกิจผมและ ผมก็ตั้งเป้าหมายว่าอีกไม่นานก็จะ ไปเข้ามาสู่หลักร้อยล้านนะครับเนาะผมก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายพอสมควร นะครับ ผมก็จะ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนเหนือดวงนะครับ ผมดวงเศรษฐีอยู่แล้วนะครับ เราต้องสั่งตัวเราเองได้ครับ สั่งตัวเองได้ไม่ใช่ เราอย่าให้ตัวเราเองไปอยู่ใต้ดวงครับ แต่เราต้องอยู่เหนือดวง นะครับ เราต้องกล้าที่จะคิดกล้าที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ขอให้เรารู้ไว้ครับว่า ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ ยิ้มเข้าไว้ครับ อารมณ์ดีนะครับ เงิน จะหลั่งไหลเข้ามานะครับ ในต่อเมื่อที่ ทุกท่านอารมณ์ดีนะครับ เงินชอบคนอารมณ์ดี ถ้าท่านอารมณ์ดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหาท่านโดยอัตโนมัติแน่นอนนะครับ ครับผมฟอร์มนะครับ ลูกวัวไม่กลัวเสือขอบคุณครับ